คิงเข้าไปอะร้านเดอะริเวอร์บาร์
เออ
บ่าเดี่ยวนี้ฮู้ก่อ ร้านเปิ้นขยายเวลาเปิดแล้ว เดอะริเวอร์บาร์นะ
เออ
บ่าเดี่ยวนี้เปิด 11 โมงเกิ่ง
เออ
ปิดเตี้ยงคืน
เออ
เดี๋ยวเฮาเตียวไปผ่อว่ามันอยู่ตางใดวะ ฮาก็งงบ่เฮ้ย
ฮาก็งงกั๋นนะ
เออ เขาแล้วมากำแล้วนะ ฮาจ๋ำบ่ได้นะ
ฮาก็จ๋ำบ่ได้
เออ ไปผ่อก่อน มาผ่อ ระวังรถจะปะคิง มาเว้ย ตางนี้มันแม่นก่อบ่า
ฮาก็บ่ฮู้แน่
โอ้ แล้วยิงเป๋นใหญ่ เตียวไปอย่างใหญ่ มันจ๋ำได้กา
บ่ได้
ฮาก็ปอลืมบ่เฮ้ย ปอใค่อยากไอ้ของกิ๋นแล้วนะ ปอใค่อยากเข้าแล้วนะ บ่าเดี่ยวนี้นะ เนี่ย คิงฮู้ก่อ ร้านไอ้เดอะริเวอร์บาร์เนี่ย
เออ
ของกิ๋นมีจ๊าดนักอะ
แม่น
มีตึงลาบ หลู้ ส้า
แม่น
แก๋งอ่อม ต้มแซ่บ
แม่น
ของกิ๋นนี่นะ เฮาเลือกกิ๋นตึงบ่ถูก แต่บ่าทีมกับแล้วว่ากิ๋น เลือกกิ๋นตึงบ่หมดอี้ดีกว่า
ได้กะ มันนัก
บ่ใจ้ ผมเข้าใจ๋ แล้วมันมาตางนี้กะ
ฮาก็บ่ฮู้
บ่ฮู้ก็คิงนำหน้าไปติ๊กๆ ฮาก็ตวยก้นคิงเนี่ย แล้วบ่ได้มาถึงสักเตื้อ บ่ได้มาอยู่ปะ
เออ ฮาก็ว่านะ บ่ได้มาถึง
บ่ได้มาอยู่ปะร้าน ฮางงบ่เฮ้ย มันได้ แล้วคิงฮู้ก็ฟั่งลงก็หื้ออู้คิงเนี่ย ฟั่งลงเตื้อ ตี้ร้านน่ะ ก็ยังมีดนตรีของวัยรุ่นเนี่ย เล่นหื้อฟัง
แม่น
กู้คืน กู้คืนตวยแหมนะเดอะริเวอร์บาร์นี่นะ
เออ ครับ
เดี๋ยวฟั่งลงก็หื้อบอกหื้อคิง อธิบายหื้อคิงไปยังบ่ มันมีหยังพ่อง มันหยังพ่อง ไอ้บอกก็ว่าใหญ่
คิงฮู้แหละ
ฮู้ก่อ
เออ
ของกิ๋นมันลำ ของกิ๋นมันนัก เออ ว่า แล้วก็เรื่อง PR หรือว่าสาวเนี่ย ตี้มาบริการเนี่ย เครื่องดื่มกา อาหารกา อี้ทั้งนั้นเนอะ หื้อบอกคิงเนอะ หื้อบอกคิงเนอะปะ เดี๋ยวฟั่งลงก็จะหื้อบอกคิงเนี่ย โอ้ ขอหื้ออย่าบอก
เก่าอะ
ฮะ ขอหื้ออย่าบอกคิงเนี่ย
เออ
ว่าสาวตี้ร้านเนี่ย เออ อี้ทั้งนั้นเนอะ หื้อบอกคิงได้ยิน เออ ติดใจ๋เนอะ โอ้ ไป ไปครับ มาลงมา เดี๋ยวหื้อบอกคิงนะ
โอ้ ไปไกลๆ ไป
เดี๋ยวหื้อบอก
หื้อหยัง
ตี้ร้านน่ะ คิงฮู้ก่อ ตี้ร้านเปิ้นน่ะ เปิ้นมีเซตหมูจุ่มตวย
เออ
ปกตินะ 179 บาท หื้อบอกหื้อคิง เดี๋ยวฟั่งลงมาจ้ะ 179 แต่ถ้าเฮาไปเนี่ย เฮามีโทรศัพท์นี่แหละ เฮาไปเช็คอินปุ๊บเนี่ย เหลือ 129 บาท ไป ลงมา เดี๋ยวยังบ่แล้วจ้ะ มีแหมอยู่
เดี๋ยวเอาเกือกบุบหัวยิงแล้ว
ขอหื้ออย่าอู้หื้อคิงฟังจ๋นจบเนี่ย แล้วก่อนเฮาไปเถิงร้าน เฮาก็จะได้ฮู้ข้อมูลก่ะ ไปเถิงเฮานั่งสั่งหั้นสั่งนี่ เช็คอินเช็คเอินก่ะ มา
เออ
อู้เรื่องสาวแหมกำบอก <laughs> อันนี้โดนปากเลยเว้ย เต็มๆ เลย
เออ
ก้อย ก้อยหื้อคิงฮู้ตี้ก่อ
หาหมู
ปะ ยิงตวยหามา ถ้าหิหมู เดี๋ยวหื้อบอกคิง
หาหมู
เดี๋ยวหื้อบอก เอา ก็หื้อจะบอกคิงเนี่ย สาวอะอี้
เออ
คืนนี้อย่างใดฮะ ต้องซอกหื้อปะ มาลง เออ ใจลงมา เดี๋ยวหื้อจะบอกคิงกำมา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเกือกตบปากแล้ว
มา มา ลงมา แฮงเตียวเพราะมันมีสวกละ ปะ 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 เซาะจ๋นปะ บ่าคืนนี้บ่า กำแขนฮะนี่
บ่ต้อง
คิงกำแขนฮะ
บ่ต้อง
โอ้
หาเตียวคนเดียวได้
โอเค โอเค ปะ ปะ เข้าใจ๋เว้ยๆ ก่ะ ไปเตียวจ๊านะ มันจะบ่เถิง
ว้าย อยู่รวมโชค ติ้งปามาอย่างนี้ มาอยู่คนละตี้ อันนี้สะพานนวรัตน์
เออ
เออ
แล้วเกยไปแล้วกา
ฮะ จ๋ำบ่ได้
เออ ปอ ก็ตะกี้ยังว่ารวมโชค
โอ้ ฮาฮู้ว่ามันอยู่รวมโชค
โอ้ ถูกต้องเลย อันนี้ความจ๋ำ นี่จะเตือนความจ๋ำ อันนี้ปามาออกก๋ำลังบ่ดายเนอะ
แม่น
นี่ร้านเปิ้นตั้งอยู่ตี้ไหนฮู้ก่อ แยกรวมโชคนะ โอ้ ซอยหลังไดโซะ ทางไปโลตัสรวมโชค
เออ
เออ อยู่สี่แยกพอดี สี่แยกนั่นน่ะ เลี้ยวขวาน่ะ จ๋ำได้เหรอ
ได้
เออ ปะ ไปเถอะครับ เนาะ
ไป
อันนี้ปามาออกก๋ำลังบ่ดายไป
เออ
ลุย
ไป